พี่แชมป์ ทำไมมันถึงอยู่ได้นานขนาดเนี้ย ราคาไม่โดน <laughs> ถึงไม่ขาย วันนี้โดน เอาอีกชุดหนึ่งนะครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่ NK นครฟาร์มครับผม นี่บริษัทที่ ผลิตหัวอาหารครับรายใหญ่ของอำเภอบ้านด่านลานหอยสุโขทัยนะครับวันนี้เป็นรอยเล็กครับ มากับ ป๋าแบงค์บ้านสวนโอ้สวัสดีมากครับ เนี่ยครับเป็นวัวหลุมครับวันนี้เรา เอ่อช่วยวัวที่เกิดเอ่ออุทกภัยนะครับน้ำท่วม ช่วยขนวัวน้ำท่วมกันครับยี่สิบแปดตัวยี่สิบแปดตัวนะ ขึ้นยี่สิบแปดนะครับเดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักกัน แบบนี้ก็ไปเวียดนามเหมือนกันนะจ๊ะ ขุนห้าเดือนครับ <laughs> หล่มเหลือเกินอ่ะชุดนี้ขุนห้าเดือนกับห้าวันนะครับขึ้นวันนี้แล้ว ได้กำหนดขึ้นกันวันนี้แล้วครับ ชุดเล็กๆครับ สองร้อยไปปลายสามร้อยต้นๆนะแบบนี้นะ จะไล่เข้าซองครับ ที่พ่นสีนี่อะไรเอาไปนี่เหรอ โอ้เอาไปพร้อมกันครับ ไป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 ลงไป มันกัดใช่ไหม ไปแล้ว เดี๋ยวย้ายนะครับย้ายไปมีกั้นแผงไว้ ทำไมมันถึงอยู่นานขนาดนี้ ไม่มีคนซื้อ หน้าวัวบุญมันน่าได้ขายนะเนี่ย เอาอย่าให้ปุ้นอย่าให้ปุ้นไปแล้วครับ เอา เข้าซองแล้วเรียบร้อย ในแบงค์ในแชมป์ทำแผงไว้รอแล้วนะครับ อืม อยู่ในการควบคุมของเราแล้วครับ ในเบลกำลังจะคัดนะครับเดี๋ยวจะคัด
แล้วมันมีตัวขาวๆขาวๆสุดเลยมั้ง
โอ้โหใจเย็นลูกใจเย็น พี่แชมป์ ทำไมมันถึงอยู่ได้นานขนาดเนี้ย
ราคาไม่โดนใจสักทีครับ
ราคาไม่โดน <laughs> ถึงไม่ขาย วันนี้โดนแล้วนะ
วันนี้โดนแล้ว
วันนี้ราคาโดนใจนะแชมป์นะครับ มันอ้วนตั้งแต่กี่เดือนละสองเดือนได้ไหม
วันตั้งแต่สองเดือนครึ่งแล้วครับ
โอ้โห <laughs> มีลากมาอีกสองเดือนครึ่งครับ ก็กะประมาณว่าห้าเดือนนะครับชุดนี้ สองเดือนครึ่งก็อ้วนอยู่แล้วครับ <laughs> ไม่ <laughs> ไม่ทุกข์นะครับอาหารเขาเองครับสบายใจได้ แล้วก็เขาก็ขายอาหารด้วยนะครับ ชุดนี้ผมไม่เห็นว่าต้องต้องมีตัวที่เอาออกนะ เอาแบบไหนออกครับแบงค์เดี๋ยวช่วยดู เอาแบบไหนออกครับ
เอา อ่อนๆออกครับ
เอาตัวอ่อนออกหน้าอ่อน
ครับ
ตัวนี้เหรอ นี่หน้าอ่อน
ตัวหัวเดินขึ้นมา
ตัวนี้หนึ่งตัวครับเอาออก
มาเลยไหม
โอ้โอ้ใจเย็น
ตัวแดงนั่นตัวนี้เสียงตัวไปเนี่ยอ่าครับผมสูตรไม่มี
แล้วก็ตัวแดงนี่ไม่มีตูด ไม่มีตูดมันเอาไหนถ่ายได้หรอ
จะติดรถขึ้นได้เลยใช่ไหม ตีตัวเดี๋ยวที่เดี๋ยวเอาตัวที่ทำ
เอาชี้เออเออตัวนั้นก็ไม่ใช่ ตัวนั้นก็ไม่เอา
ตัวนั้นขึ้นได้ก็ขึ้นไป
อ่าตัวไหนชุดไหนที่ขึ้นได้ก็ขึ้นไปเลย
ไล่ไล่ไปก่อนได้ละตามตัวแล้ว
ไล่วัวต้องใช้ไม้ครับถ้าจะไล่วัวต้องใช้ไม้ครับพี่ ตัวบุตรขากระดก
เอาทั้งสามตัวไปก่อน ประตูมัดประตูมัดยังไปเจอมัดตัวนี้มัดตัวนี้เร็วเร็วเร็ว
ขึ้นไปสามตัว
สาม
ตัวนั้นเอาให้พี่นะ ดีเด้อ
เอานี้เลาะไป
ข้างนี้ได้เนี่ย
ได้แล้ว หกแล้ว
โอ้ ตัวแดงนี่ไม่เอาเด้อ ตัวหงตัวแดงไงไปเออตัวหงไปเรื่องไปเออไหนหงไป
แปด แปดสิบ
สิบตัวแล้วสิบแล้วครับ
อ่ะพอพอกันก็ได้
สวยๆครับชุดนี้สวยๆสิบแล้ว
เอาแค่นั้นแหละ ได้ได้ ไม่ดีไม่ต้องเอาไป
อืมไม่ต้องงั้นไม่ดีไม่ต้องไป แชมป์แบบนี้ซื้อเท่าไหร่
ต้นทุนสองหมื่นสามครับ
ราคาซื้อเข้านะ
ซื้อข้าวสองหมื่นสาม
อาหารล่ะ
อาหารกินอาหารกินตัวละแปดพันกว่า
คิดไหม อ๋อก็ตก
สามหมื่นกว่า
ประมาณสามหมื่นพันสามหมื่นสองเนี่ยนะ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้ขายเท่าไหร่
ร้อยห้าบาทครับ
จริงเนี่ย
ก็ราคาเพิ่งโดนใจถึง
อ่าราคาโดนใจฉันแล้วร้อยห้าบาท
ห้าเดือน
<laughs> ห้าเดือน ไปเลยชั่งน้ำหนักกันครับ
ไม่ใช่เลี้ยงคนนะคนเลี้ยงครับ
อืม เดี๋ยวรอรถมาขึ้นอีกนะครับ
สามตัวสี่ตัวใช่ไหมเบียร์ครับ
พอดีเลยครับแหม <laughs> พอดีโยไปเลย ไม่ตรงได้แล้ว นี่มาอีกหนึ่งคันนะครับ ระบดเลยลุงจรวันนี้ลุงจร หมดละ นี่น่าจะขึ้นง่ายครับ ไปลูกป้าย อือหือ ไปเสร็จแล้ว สิบสี่แล้วครับเดี๋ยวหามาอีกสี่นะครับ เอ้ยอย่าให้มันลงมาใจเย็นใจเย็นอย่าให้ลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไง รอรับอีกห้าตัวนะครับ เดี๋ยวคัดไม้สีครับ ลางไปแล้วลางไปแล้วอ้าว เดินไปรับเหรอ นี่ตัวนี้มาอีกหนึ่งโอ้โห ดูครับ อีกตัวไหมอีกตัวไหม เบลอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวนี่ตัวนะ โอ้ตัวนี้งัวแทงว่ะ แทงแล้วก็ถอยแล้วก็วิ่ง <laughs> มา ปึ๊บเดี๋ยวระวังมันก่อน เอา <laughs> ไปนะครับชุดนี้สิบแปดนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำหนักกันนะครับสิบตัวก็สิบแปดเป็นยี่สิบแปดตัวนะครับวันนี้ ของนายเบลไปเวียดนามเหมือนกันนี่ โอ้โห โหครับ โหครับ ตักครับลุงตักครับ ครับครับ ป้ายเรียบร้อยเดี๋ยวไปลุ้นน้ำหนักครับผมสิบตัว สิบกับสิบแปดครับเป็นยี่สิบแปดครับเดี๋ยวจะรวมให้ดูนะครับ วันนี้ทำงานกับบังเบลครับผม นี่นะครับถ่ายรถสิบล้อนะครับ น้ำหนักมาแล้วครับอยู่ที่ในแบงค์ เอาคิดให้ดูหน่อยครับ อันนี้สิบตัวนะครับ สิบตัว สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัม นะครับเฉลี่ยตัวละสามร้อยสิบหกกิโลครับสิบ สิบตัวแรกนะครับ อันนี้สิบแปดตัว
สามร้อยสี่โล
ห้าพัน สี่ร้อยแปดสิบ กิโลกรัมครับ นี่ครับ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ครับ ห้าสี่แปดศูนย์ คิดให้หน่อยครับ ห้าสี่แปดศูนย์
ห้าสี่แปดศูนย์
สิบแปดตัวบวกสามหนึ่งหกศูนย์ เท่ากับแปดตันหกร้อยสี่สิบนะครับ วัวยี่สิบแปดตัวหารยี่สิบแปดนะ ก็เฉลี่ย เมื่อกี้สามตันสี่ เอ้ยเมื่อกี้สามร้อยสี่มายังไงสามร้อยแปดเอาลองคิดใหม่ครับ <laughs> ห้าสี่แปดศูนย์
ห้าสี่ แปดศูนย์บวก
สามหนึ่งหกศูนย์
สามหนึ่งหกศูนย์เท่ากับ หารยี่สิบแปด สามร้อยแปดโลครับ
สามร้อยแปดกิโลครับผมยี่สิบแปดตัวครับสามร้อยแปดกิโลนะครับราคาก็ตามที่เสี่ยแชมป์บอกเมื่อกี้เลยนะครับ ราคาโดนใจของเสี่ยแชมป์ครับ โดนใจเรียบร้อยแล้วยี่สิบแปดตัว สามร้อยแปดกิโลครับชุดนี้ยี่สิบแปดตัว ไปนครพนมเหมือนเดิมครับข้ามไปลาวไปเวียดนามนะครับฝากติดตามไว้ด้วย
เวลาเดิม
สามร้อยแปดครับลูกพี่
เหลือหมดแล้ว
สามร้อยแปดโล แปดสิบนะ ข้างหลังอีกสิบ นี่เป็นมาไม่ตัว สามตัวข้างหลังอ่ะ ข้างหลังสามตัวนะ มันสิบแปด เออ ทั้งหมดมันยี่สิบแปด ไม่ตัวมัน ดูเดี๋ยวมีปัญหาวะท่า มันไม่มีอะไรนะเลยเหลือสิบสี่ตัวเวลาเนี่ยเหลือสิบสี่ตัวแค่นั้นน่ะ ข้างมันขี่หลวงข้างหน้าของข้างหน้าเรา
<laughs>
เอาไอ้ลงนะ